จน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 ผู้ใดนี่
ใครวะ
ไอ้สอน ไอ้พี่โทรมาหาจไอ้พี่โทรมา มาเร็ว
เย้ว่าไง ใช่แล้ว
พี่อยู่ไหนสวัสดีครับ
วีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอยู่ไสนี่
แนทนุกอะไร
พี่วีอยู่
อยู่เขาค้อบรรยากาศดีมาก
อันนั้นอะไร เขาค้อเขาค้อ
โอ้ย ป้าดนี่น้องนี่นุ่งไปเที่ยวอ่ะ พวนล่ะเพิ่นน่ะ
นอนอยู่บนเปล นอนอยู่บนเปลแบบ ทำอะไรกันอ่ะ
สอนแกนั่งไลฟ์ผมก็เลยผมมารอซ้อมละครไงผมเลยออกมานั่งเล่นกับ มาร้องเพลงให้พี่ๆ FC ฟัง
เฮ้ยนุกเองต้องมาแล้วเว้ยนี่พี่ขับรถมาเองเลย
ไปอยู่ เดี๋ยวผมจะรีบตามไปตอนนี้ผมรอไปอยู่เดี๋ยวผมจะไปกับไปเลย
ทำไมวันนี้เป็นเศร้าๆอ่ะ
ฮะ
อืม
ทำไมวันนี้เป็นเศร้าๆเป็นเศร้าๆไงไม่รู้
เศร้าอย่าง เศร้าอีหยัง
รอ ลอยไปเหรอ ทำไมเธอแยกจากกันทุกวันไม่ได้ไง
ไม่ได้ เราต้องไปด้วยกัน
ไม่เหรอ ทำไมเหรอ
ไอพี่อยู่กับไผ่น่ะ
ฮะ
พี่อยู่กับไผ่ ไอสิงห์บ่
พี่พักดี
ไอสิงห์บ่ขามัน
ใช่ อ๋ออาจารย์เออาจารย์เอ
อยู่กับเจ
ป้าดบรรยากาศน่านอนดี
พี่สิงห์อยู่นู่นพี่สิงห์อยู่นู่น
เอาผู้อื่นเขาเว้าบอกหา
ฝากแคปไปด้วยนะฮะ จะไปโพสต์อวดชาวบ้าน
ลาก็อย่าคิดหนักเก็บไปหนักข้างในหัวใจ
พี่วีร้องด้วยดิ
ถึงง่ายสิดูเหมือนเฉย บอกเลยบอกเคยเปลี่ยนไป ยังหักเจ้าว่าใจอยากให้เจ้านั้นดูเอา
บอกเป็นโรแมนติกแม้ว่าอ้ายบ่ฮักอ้ายก็ยังฮักน้องลาคือเก่าบอกแค่โรแมนติกบ่หวานคือใครเขาแต่ว่าใจนี้ยังฮักเจ้าผู้เดียวเด้อนะ
โอ้ย
เฮ้ยร้องได้หมดเลยอ่ะ
ถึงมันอายบ่เว้าออดอ้อนแต่หากหมดใจ โลกติกบ่ได้ก็บ่ได้แปลว่าเหินห่าง คำว่าห่างจากใจเว้าไปจะถือบอกได้ จึงเป็นคนห่างๆบ่หวานแต่หักทั้งใจ โอ้ โอ้
บ่ค่อยโรแมนติกแม้ว่าอ้ายบ่ฮักอ้ายก็ยังฮักฮักน้องลาคือเก่า
อย่ามาเลย
บ่ค่อยโรแมนติก
มาไม่ได้
บ่หวานคือใครเขาแต่ว่าใจนี้ยังฮักเจ้าผู้เดียวเด้อนะ
บอกโรแมนติกอีกอ่ะ
บ่ค่อยโรแมนติกแม้ว่าอ้ายบ่ฮักอ้ายก็ยังฮักฮักน้องลาคือเก่าบ่ค่อยโรแมนติก บ่หวานคือใครเขาแต่ว่าใจนี้ยังฮักเจ้าผู้เดียวเด้อนะ
เอา
เอายังไม่จบอ่ะ
ถึงเป็นคนบ่ห่างเมาบ่ว่า แต่หากเจ้าเด้อ
นี่หลวงพ่อไอพี่อ่ะ
หมื่นแตกแล้ว เย้
เย้เฮ้ยฝากแคปด้วยฝากแคปด้วย
ยามที่เฮา ไกล ห่าง ข้างทางมีแต่ความว่างเปล่า คนกับความเหงา ฝากความหวังกับคำว่าเสียใจ
จัดไปพี่นัท
การรักษา มันมีค่ากว่าการหา ใหม่ เข้าใจเด้อคน ไกล ให้ฮู้ว่ายามใดก็คิดฮอดยามไกลห่างกันก็ยังคิดถึงเธอตลอด ยังจำฮอยกอดยังรอสิได้พ้อหน้า การรักษา มันมีค่ากว่าการหา ใหม่ เข้าใจเด้อคน ไกล ให้ฮู้ว่ายามใดก็คิดฮอดยามไกลห่างกันก็ยังคิดถึงเธอตลอด ยังจำฮอยกอดยังรอสิได้พ้อหน้า เก็บใจรักษา ถ้ามือเฮาได้ พ้อกัน
จริงๆเจ้าต้องลองสมมุตินี่เลยน้องไอ้เนาะ
ใช่ปกติเล่นจี
โอ้เพราะมากเพราะมาก
เอาโอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปทำธุระก่อนเด้อวันนี้ผมจะไปซ้อมไปรอซ้อมเพลงก่อน
บายบาย
อะไร <laughs> โอเคพี่สองสามขอลาไปก่อนนะครับ
ขอลาไปก่อนนะครับ
เอ้ยน่ารักเหรอ
แล้วพบกันใหม่
แล้วพบกันใหม่นะครับ
แล้วพบกันใหม่นะ
เอาเดี๋ยวเพิ่งนั่งดีอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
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 เอ้ยน่ารักอ่ะจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บกล้องน่ะ
ขอขอบคุณ